บัวลอยอะค่ะ
ค่ะ
มันจะ Cook it Better ยังไงอะทั้งกะทิทั้งแป้งทั้งอะไรอย่างเงี้ยเรามาฟังความคิดเห็นของทั้งคู่เลยดีกว่านะคะ
นั่นแหละสิ
เตรียมเล่นไว้ก็คือ สีเหลืองจากฟักทอง
ค่ะ
สีส้มจากมันส้ม
หอม ค่ะ
สีม่วงกับมันม่วง วันนี้หลังจากที่เราเลือกกันแล้ว
เสร็จแล้ว
เราก็จะได้สีเหลือง สีส้ม สีม่วงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เราอยากจะให้มันหนักที่หัวผักหัวมัน
แล้วก็ ค่ะ
ดังนั้น
ค่ะ เอาแป้งน้อย
เราจะใส่แป้งเท่าที่จำเป็นเราทุกคนล้างมือเรียบร้อยแล้วนะ
อ๋อ
ๆค่ะ
ค่ะ
คะ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเท่าไหร่ดีคะมีสัดส่วนไหมคะ
ค่อยๆใส่ เราจะใช้ความน้อยของแป้งซะก่อน
ทาเล็บด้วยอ่ะคนทำอาหารดูน่ากิน มาสเตอร์เชฟก็คือว่า อันนี้ก็เดี๋ยวอีกสีหนึ่งก็คือใบเตย
ใช่ค่ะแล้วก็ผสมใบเตย
เราก็เริ่มทำได้เลย ขั้นตอนต่อไปค่ะ
วันนี้เราทำสีสีสวย
สวยมากค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ดูดี
ดูรู้เลยว่าเป็นธรรมชาติ
แล้วนี่คือธรรมชาติทั้งนั้นนะคะ
ค่ะ
ต่อไปเราจะมาทำน้ำกะทิค่ะ ใส่ลงไป
เออหอมจริงด้วย
อันนี้เดือดไหมคะตั้งแบบ
ก็ตั้งให้เดือด
ไฟแรง
คราวนี้พี่จะทำแบบว่าน้ำกะทิไม่มาก
ค่ะ
ค่ะ
เรารับประทานน้อยคนได้นะคะ ค่อยๆทำ ลองแค่2ช้อนก่อนดีไหม
อันนี้
อันนี้เดี๋ยวอยากให้คุณหมอชิม แต่เป็นน้ำตาลดอกมะพร้าวนะ
ค่ะ
แล้วก็โปรยเกลือลงไปนิดหน่อย เราจะค่อยๆใส่นะคะ ใส่ให้ระวังนิดนึง เขาจะได้ไม่ติดกันเป็นแพ
เอ่อ
ถ้าเทพรวดลงไปเดี๋ยวลงเป็นก้อนค่ะ ตอนนี้นะคะ เราใส่ลงไปแล้วไม่ต้องไปยุ่งกับเขามาก
ไม่ต้องคนด้วย
เดี๋ยวหมอดูนะ เมื่อลอยขึ้นมาหมดแล้ว นั่นแปลว่าแป้งสุก
ค่ะ
นี่คือขนมบัวลอย
เริ่มลอยแล้วเริ่มลอย
เห็นไหมคะ
อันนี้ก็สุกแล้วเริ่มลอยบางอัน
คุณหมอเห็นแล้วเริ่ม อันไหนที่ลอยขึ้นมานั้นก็สุก เดี๋ยวจะเห็นชัดว่าคือทุกอันเนี่ยจะขึ้น
สีม่วงสุกก่อน
ขึ้นมาหมด
มา เพราะสีม่วงแป้งน้อยไง
เดี๋ยวของ ใช่เดี๋ยวคุณโอ้นี่แหละจะจมตลอดเลย
จะเป็นบัวจม
เขาลอยขึ้นมาหมดแล้วนะคะ
แล้ว ค่ะ
คราวนี้เราก็มา ตักใส่ชามเห็นไหมคะ สีสวยไหม
โอ
ส้วยงามม
ยสีสวยมาก
สีสวยไหม
าก
เสร็จแล้วนะคะกลิ่นหอมมากๆและที่สำคัญชื่นชอบสีมากคือดูรู้เลยว่าไม่มีการปรุงแต่งจาก
ค่ะ ใช่ สีธรรมชาติ
สีอื่นๆเลยสีสังเคราะห์นะคะ
ค่ะเรื่องของสีผสมอาหารก่อนนะวันนี้ที่เราเห็นคือเราไม่มีแอบซ่อนนะคะวันนี้คือวัตถุดิบจากธรรมชาติจริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นมันทั้งหลายฟักทองที่เรานำมาใช้เพราะนั้นไม่มีเรื่องของสารเคมีตกค้างแน่นอนนะคะอาต่อมาคือกะทิที่เชฟเปลี่ยนเป็น
ค่ะ ใช่
ยังดื่มด่ำอยู่เปลี่ยนเป็นกะทิจากธัญพืชนะคะซึ่งก็จะดีมากเลยเพราะว่าธัญพืชก็จะมีเรื่องของวิตามินอ
ค่ะ
e นะคะมีสารต้านอนุมูลอิสระแน่นอนคือช่วยเรื่องของชะลอวัยความแก่นะคะเพราะว่าเราก็ไม่อยากจะแก่กันนะคะ
ค่ะ ใช่
นั้นแต่ว่าไงก็ตามนะคะคนที่จะควบคุมน้ำหนัก แต่ก็เป็นคนชอบขนมหวานนะคะอย่างที่ตัวเองทำนะก็คือ
ค่ะ
กินให้น้อยเนื้อได้น้ำอย่าหมด
นี่ไง ประมาณแค่นี้
ค่ะ
น้ำอย่าหมดเพราะซดน้ำหมดก็คือน้ำเนี่ยก็คือโอเคมันต้องเข้มข้นอยู่แล้วแหละนั้นอย่าซดจนหมดนะคะเอาเท่าที่พอเหมาะ